ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันในการงานอาชีพม หนึ่ง นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับที่เราจะมาเจอกัน จากครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวกถูกต้องไหมครับ อพอตอบคุณได้ไหมว่าเครื่องอำนวยความสะดวกคืออะไร พอตอบคุณได้ไหมครับ อ่าคือสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออะไรครับ อ่าเพื่อความรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการของเราเพื่อให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ปริมาณงานที่ มากขึ้น ทีนี้ เราไปดูรู้จักเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้านแล้ว มีอะไรบ้างที่เราพอรู้จัก มีหม้อหุงข้าวช่วยอะไรครับ
ช่วย
อ่าช่วยหุงข้าวมีเครื่องซักผ้า อ่าทำมันต่างอะไรระหว่างกับการซักมือ
ไวกว่า
ไวกว่าถูกต้องไหมครับ เครื่องดูดฝุ่นล่ะ
ช่วยดูดขยะ
อ่าเครื่องดูดฝุ่นมันช่วยเราในเรื่องไหนครับ อ่าเดิมทีเราจะต้องปัดกวาดด้วยไม้กวาดใช่ไหมแต่เครื่องดูดฝุ่นทำงาน ทำให้เราสามารถดูดฝุ่นฝุ่นที่อยู่ตามพื้นหรือจุดพื้นที่ต่างๆไปให้ฟุ้งกระจาย เราไม่ต้องทำงานหลายรอบนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้จักการ ใช้ อย่างถูกต้องเราก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกใช้ในใน ใน ลักษณะที่ยาวนานขึ้นไม่ต้องซื้อใหม่ นะครับทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการจัดตกแต่งห้องใน อี พี นี้ นะครับ การจัดตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้านมีห้องอะไรบ้างที่เรารู้จักในบ้านเราเอาหลักๆเลย ห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำ มีห้องรับแขกบางบ้านก็จะมีห้องรับแขก ซึ่ง ตรงนี้ถามว่าครูครับ บ้านผมไม่มีห้องรับแขกครับ อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าสภาพบ้านของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับด้วยความจำเป็นบางคนต้องบ้านข้างล่างก็มีแต่บ้านที่อยู่บนสวนก็มี บางครั้งก็ต้องไปพักที่บ้านที่อยู่บนสวนถูกต้องไหม ถามว่าในบ้านที่เป็นสวนหลักๆเลยก็จะมีห้องอะไรครับห้องนอนห้องน้ำห้องครัวถูกต้องไหมครับหลักๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าบ้านที่อยู่ ในพื้นที่ที่สะดวกสบายมากขึ้นเช่นในชุมชน บางบ้านก็จะมีห้องในส่วนของห้องรับแขกด้วย นะครับมาดู ความสำคัญของการจัดตกแต่งบ้านเป็นอย่างไร นะครับ ในความสำคัญนี้ทำไมเราต้องจัดตกแต่งบ้านด้วยครับ อ้าวตอบได้ตอบได้ตามความคิดของนักเรียนเลยตอนนี้ครูถามก่อนว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะ
ได้สะดวกในการเดินทาง
อ่าทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมฮะ แล้วก็อะไรฮะ หยิบจับง่ายขึ้น อ่ามีใครให้คำตอบที่ที่นอกเหนือจากนี้ไหม เห็นไหมครับ ทำให้บ้านของเราดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นดูดูน่ามองมากขึ้นถูกต้องไหม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความสวยงาม บรรยากาศตื่นเช้ามา เดินออกมาหน้าบ้านโอ้โหสวนดอกไม้สวนหย่อม รู้สึกสดชื่นไหม หรือเดินออกมาตื่นเช้ามาโอ้โหกองขยะเต็มหน้าบ้านเลย สดชื่นจังเลยหอมฟุ้งด้วยกลิ่นเน่าเหม็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะหนึ่งเราจัดตกแต่งให้ดูสวยงามมีมุมถามว่าจัดตกแต่งจัดสวนหย่อม ครูบอกว่าจัดสวนหย่อมจัดสวนป่าดงดิบมาอยู่ในบ้านหมดเลยงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่เต็มไปหมดครูบอกให้จัดตกแต่งบ้านอันนี้ถูกต้องไหมครับ ไม่ ในการจัดตกแต่งตกแต่งบ้านนั้นต้องคำนึงถึงความ ปลอดภัยด้วยความสะอาดด้วย นะครับระบบการหมุนเวียนอากาศด้วย นะครับ อ่ะเช่นถ้าเราจัดตกแต่งบ้าน เรารู้ว่าแดดส่องบ้านของเราในช่วงเช้าบ้านของเราเป็นเป็นกระจกหรือเป็นประตูใหญ่ๆ ทำไงดีถ้าเราปิดประตูหมดเราก็หายใจไม่ออก เราก็หาตกแต่งด้วยอุปกรณ์ต่างๆเช่นมูลี่หรือว่าม่านธรรมชาติเช่นปลูกต้นไม้บางส่วนไว้ไว้ในแนวที่แดดมันส่องมา แบบนี้ก็ทำให้เราเย็นสบายโดยที่เราไม่ต้องเปลืองไฟไม่ต้องเปิดพัดลมอะไรต่างๆนะครับหรือสามารถที่จะ เปิดผ้าม่านรับแสงในช่วงเช้าซึ่งแดดมันไม่ได้ร้อนมาก ทำให้อากาศหมุนเวียนหรืออากาศปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับ เอาละ หลักการ มีอยู่สี่อย่าง หลักการมีอยู่สี่อย่าง อ่าหนึ่ง จะตกแต่งบ้าน การมีความมีประโยชน์สองหลักการที่สองคือต้อง ประหยัดสามปลอดภัยสี่สวยงาม อ่ะ แทมมี่ แทมมี่ตอบครูหน่อยหลักการจัดตกแต่งบ้านมีกี่หลักอะไรบ้าง มีอยู่กี่หลักครับ สี่หลักหนึ่งหลักที่หนึ่งคือต้องมี ประโยชน์สอง ประหยัดสาม ปลอดภัยสี่ โอเคครับตบมือให้แทมมี่ด้วย สุดยอดเลยอ่ะต่อไปครับ อ่ากระบวนการจัดตกแต่ง ห้องต่างๆภายในบ้านอย่างที่เราพูดมา ห้อง หลักๆเลยมีห้อง นอนห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขก บางคนใช้ รวมสี่ห้องอยู่ในห้องเดียวเลยมีไหม มี นะครับบางเคสที่มันจำเป็นจริงๆด้วยพื้นที่ที่จำกัด นะครับอย่างเช่นถ้าคุณไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆที่ซึ่งค่าครองชีพสูงมากห้องคุณไม่มีสิทธิ์เลือกเลยบางทีใช้เป็นห้องน้ำรวมก็มีบางทีห้องบางห้องเป็นห้องที่ใช้นอนใช้กินใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยอยู่ในห้องเดียวเพราะว่าพื้นที่จำกัดด้วยด้วยปริมาณค่าเช่าที่มันค่อนข้างจะแพงอันนี้จะส่วนใหญ่จะเจอในสังคมในเมือง เช่นประเทศจีน อ่าประเทศจีนเนี่ย อ่าค่าเช่าห้องห้องหนึ่งแพงมากเพราะฉะนั้น อ่าเขาก็เลยบีบจำนวนห้องให้แคบลงเล็กลงเพื่อให้เหมาะให้สามารถที่จะแบ่งซอยห้องออกเป็นห้องย่อยๆเพื่อให้ค่าเช่าถูกลงก็มี นะครับของเรายังไม่เจอแบบนั้นเนาะ ของเรายังบ้านบ้านอยู่ในชาแถวแถวชนบทของของของตัวเมืองอยู่เพราะฉะนั้นไม่เจอปัญหาเรื่องค่าเช่าที่มันโหดมากนัก นะครับแถวบ้านเราอย่างมากก็เท่าไหร่ พัน พันห้าถ้าสภาพบ้านดีหน่อยก็สองพันถูกต้องไหมครับ โอเคมาดูหนึ่งก่อนที่เราจะตกแต่งบ้านได้เริ่มต้นจากการวิเคราะห์งานก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างสองเมื่อเรารู้แล้วว่า วิเคราะห์งานและ เจม สมมุติว่าถ้าเจมจะขายไก่ทอด เจมเราวิเคราะห์ออกมาซิว่า เจมจะใช้อะไรบ้าง อ่าเมนูไก่ทอดของเจมอ่ะ อ่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียมไก่ไหม มีไม้ไหม มีแป้งไหม มีน้ำมันไหม อ่านี่คือการวิเคราะห์ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอันนี้ยกตัวอย่าง นะครับอ่าสมมุติอ่ะมหนึ่ง เคยผ่านเขตรับผิดชอบห้องน้ำไหมลูก ต้องต้องรับผิดชอบดูแลทำความสะอาดห้องน้ำ เคยของเราเคยเคยเคยอยู่ในเขตรับผิดชอบห้องน้ำไหม อ่า ของเรารับผิดชอบเขตพื้นที่ตรงไหนตอนเช้า
ตัวกับที่นั่ง
หน้าเสาธงทีนี้เรามาลองมาช่วยกันวิเคราะห์ดิ ถ้าเราจะต้องจัดตกแต่งเอาแค่ว่าเอาแค่ขั้นตอนจำกัดแค่ว่าการทำความสะอาดก่อนเราต้องใช้อะไรบ้าง
กว่า
ไม้กวาดอะไรบ้าง
กว่า
ไม้กวาดดอกหญ้าใช้ไหม
ใช้
ถังขยะใช้ไหม เล่เราต้องทำอะไรบ้างมันถึงจะสะอาด กวาดแล้วถ้าเกิดพื้นมันเปียกล่ะ
ถู เฮ้ย
เออลานหน้าเสาธงนะลูก
เก็บขยะ
เออหนึ่งเราต้องมีการเก็บขยะถูกต้องไหมสองเราต้องมีการกวาดลักษณะการกวาดใช้ทั้งไม้ออไม้ไม้กวาดขนไก่แล้วก็ไม้กวาดทางมะพร้าวในกรณีที่มีน้ำเนี่ย เราวิเคราะห์ได้แล้ว แล้วก็ต้องใช้การกวาดการเก็บถูกต้องไหมครับชิ้นไหนที่มันใหญ่ก็เก็บชิ้นไหนที่มันเป็นฝุ่นผง เศษใบไม้ก็กวาด อ่ะต่อมา เรารู้แล้วว่าเราต้องทำเนี่ยต่อมาวางแผนการทำงานซิเราจะเริ่มจากอะไรก่อนอะไรหลัง ลองถอดออกมาเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนี้ นะครับ เข้าใจคำว่าลำดับขั้นตอนไหมฮะ เหมือนมาม่า คุณจะกินมาม่า คุณต้องเรียงลำดับก่อนคุณทำอะไรก่อน
เอาหม้อเอาน้ำใส่หม้อ
อ่าขั้นตอนแต่ละคนถามว่าจำเป็นต้องเหมือนกันไหม ไม่แต่สุดท้ายคอมพิวเสร็จสิ้นแล้วคืออะไร มาม่าที่สามารถทานได้ถูกต้องไหม อ่าเพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องฟิกนะเฮ้ยเธอเธอตอบขั้นตอนผิด ระยะทาง ขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ปลายทางขอให้มันสามารถตอบปัญหาได้ ก็ถือว่าผ่าน นะครับเช่นในกรณีที่เราวางแผนมาม่าบางคนอาจจะแกะมาม่าก่อน ใส่ถ้วย เติมน้ำร้อนใส่เครื่องปรุง แล้วก็ทิ้งไว้ปิดฝาทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีถูกต้องไหม หรือบางคนอาจจะต้มน้ำก่อน ต้มน้ำใส่หม้อ จากนั้นแกะมาม่าใส่หม้อไม่ใช่ใส่ชามต้มให้ให้ให้ได้ที่ก่อน แล้วก็เติมเครื่องปรุง แล้วก็ค่อยเทใส่ชามแล้วก็รอรับประทานเห็นไหม สุดท้าย ได้ทานมาม่าเหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดงานหรือขั้นตอนงานอ่ะอย่าไปบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยต้องตอบตามฉันนะต้องตอบตามเพื่อนคนนี้นะเพื่อนคนนี้เก่งมาก ต้องตอบตามคนนี้ไม่จำเป็นนะลูก เราวางแผนออกของเรามาลำดับขั้นตอนออกมาแต่สุดท้ายแล้วขอให้มันสามารถ ตรงกับ จุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ได้ครูถือว่าผ่าน นะครับเหมือนกับว่าอ่ะเดินไปที่สนามบาส เธอจะเดินไปทางไหนได้บ้าง ถ้าครูบอกว่าอ่ะทุกคนไปเจอกันที่สนามบาส
ทาง
เธอเธอจะเดินยังไง เดินตรงไป อ่าเจอเสาหลบไหม เดินทะลุเสาไปเลย ใช่ไหม บางคนบอกว่า ไปห้องน้ำก่อน เพราะอะไรเพราะไม่ไหวแล้วปวดท้อง ในระหว่างนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อนบางคนอาจจะไปห้องน้ำก่อน ไปที่โรงอาหารแล้วเดินเดิน ผ่านด้านหน้าอาคาร ไปถึงสนามบาส อ่าบางคนบอกว่า ฉันจะต้องไปทางนั้นมันเดี๋ยวฝนตกมันเปียกฝนขอขอผ่านตรงใต้โดมดีกว่าเดินผ่านบริเวณลานอเนกประสงค์ไป ลานกิจกรรมไป นะครับแล้วอาจจะไปเข้าห้องน้ำก่อนต่อแล้วค่อยกลับมาที่สนามบาสเห็นไหมครับสุดท้ายไปถึงสนามบาสเหมือนกัน แต่ถ้าจะถามว่าเฮ้ย ทางไหนไปได้เร็วที่สุด คุณสามารถตอบครูได้ไหมว่าถ้าไปสนามบาสเนี่ย ไปเส้นไหนได้เร็วที่สุด
ไปทาง ลายนี้ครับ
อ่าไปทางนั้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เราถ้าเรารู้ เส้นทางเราวางแผนขั้นตอนอย่างเป็นระเบียบเป็นลำดับขั้นตอนเราก็จะสามารถทำงานได้ ไวกว่าเพื่อน เสร็จเร็วกว่าเพื่อนมีคุณภาพหรือเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว นะครับต่อมา สมมติว่าถ้าเราปฏิบัติไปแล้วขั้นตอนที่สาม เราวางแผนแล้วเราจะเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นตอนที่สามคือง่ายมากเดินตามแผนทำตามข้อที่เราลำดับไว้ ข้อที่สี่ เมื่อเราทำแล้วประเมินซิว่ามันใช่ไหม ถ้าเป็นมาม่า มาม่าคุณยังเส้นแข็งขึ้นมายังเป็นก้อนมาอยู่เลย หรือถ้าคุณวางแผนตกแต่งห้องนอนเฮ้ยวางแผนแล้วว่าจะต้องทำตกแต่งประดับด้วยต้นไม้ อ่า ภาพสีต่างๆแต่พอวางแผนมาถึงขั้นตอนปฏิบัติแล้วขั้นตอนที่สี่พอมองมาโอ้โห ไม่น่าเป็นห้องนอนได้เลย แบบเนี้ย เฮ้ยเราต้องกลับมาดูแล้วย้อนกลับมาดูขั้นตอนการวางแผนใหม่ว่าเฮ้ย เราทำงานได้ ได้ใช่ไหมได้ถูกต้องไหม นะครับ อ่ะ ทีนี้ ช่วยกันนิดนึง นะครับ ให้นักเรียน เลือกหัวข้อจัดตกแต่งห้อง หนึ่งห้อง เลือกหัวข้อในการจัดตกแต่งห้องหนึ่งห้องโดย ให้นักเรียน ทำตามกระบวนการ สี่กระบวนการด้วยกันเริ่มจากหนึ่งวิเคราะห์งานก่อนสองวางแผนสามอะไรครับ สามอะไร ปฏิบัติตามแผนสี่ ประเมินผลการทำงาน โดยมีการตั้งคำถามในแต่ละข้อดังนี้ หนึ่ง ถ้าเป็นการประเมินเนี่ย การประเมินการผลงานการวางแผนประเมินผลงานขณะทำงานเฮ้ยเราทำงานได้ ได้ถูกต้อง ตามเป้าหมายไหมแล้วก็การประเมินผลการตอนที่ทำงานทีนี้มาดูว่าเอ๊ะครูจะยกตัวอย่างนะ ครูจะจัดตกแต่งห้องน้ำ ของพวกเธอเป็นห้องอะไรก็ได้ นะครับครูก็เลยมองมองว่าเอ๊ะครูจะเริ่มจากการทำความสะอาดห้องน้ำก่อนครูต้องใช้อะไรบ้างครูจะต้องใช้เครื่องมือ อะไรที่มาเกี่ยวข้องบ้างเช่นแปรงขัด อ่า น้ำยาขัดห้องน้ำ นะครับแล้วก็น้ำยาถูพื้น ต่อมา เอ๊ะพอทำความสะอาดแล้วถ้าต้องการให้มันดูสดชื่นมากขึ้นครูอาจจะหาต้นไม้สักจากกันต้นไม้กระถางต้นไม้ที่ อ่าทนทนหน่อย อ่ามาตั้งครูก็เลยมองว่าครูจะเอาต้นไม้ชนิดไหนบ้างครูก็ไปเลือกต้นไม้มา ต่อมา พอครูวิเคราะห์งานแล้วว่าครูจะทำอะไรบ้าง ข้อที่สองเอ๊ะขั้นวางแผนการทำงานล่ะ ขั้นวางแผนการทำงานครูจะเริ่มจากอะไรก่อนหนึ่งเริ่มต้นจากการทำความสะอาด ห้องน้ำก่อน อ่าสองขัดผนังห้องน้ำ อ่าขัดผนังห้องน้ำอ่าเริ่มจากขัดผนังห้องน้ำนะ ต่อมาทำความสะอาดพื้นห้องน้ำต่อมา ทำการถูพื้น อ่าหรือขัดคราบสกปรกที่อยู่ตามสุขภัณฑ์ต่างๆถูกต้องไหมครับจากนั้นเริ่มจัดวาง อุปกรณ์ ภายในห้องน้ำจัดมุมให้สวยงามแล้วก็จัดจัดวาง แจกันต้นไม้หรือกระถางต้นไม้ที่เราจัดเตรียมไว้ซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการแสงมาก ถูกต้องไหมครับ จากนั้นพอครูมีห้า ห้าขั้นตอนละห้า step ในการทำงานแล้วครูก็เริ่มเริ่มจากไล่เลย ขั้นปฏิบัติ ปฏิบัติข้อที่หนึ่งปฏิบัติข้อที่สอง ข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าจนครบแล้วจากนั้นข้อสุดท้ายประเมินผลงานห้องน้ำผนังที่เราขัดสะอาดไหม สุขภัณฑ์ที่เราขัดสะอาดไหมพื้นห้องน้ำที่เราเช็ดถูสะอาดไหมและก็ต้นไม้ที่เราจัดวาง เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยไหมสะดวกที่จะเดินเข้าเดินออกไหมหรือว่าโอวางจนเราต้องปีนป่ายเข้าไปไปไปนั่งชักโครกอย่างเงี้ย ไปนั่งโถอย่างเงี้ย มันถูกต้องไหม เราก็จะประเมินในข้อสุดท้ายเพราะฉะนั้นในข้อที่สี่ ในข้อที่สี่ คุณจะต้องประเมินผลงานเพื่อเอาไปปรับปรุงถ้าเกิดว่ามันยังไม่ใช่หรือยังไม่สมบูรณ์ นะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะ จบเพียงแค่นี้ก่อนตอนแรกจะจ่อจะต่อให้ถึงจบในเรื่องของการจัดห้องครัวเลยแต่คิดว่ามันน่าจะเยอะไป เดี๋ยวเราทำไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ภาระงานมีหนึ่งชิ้นคืออะไรครับ
ไปตั้งหัวข้อแล้ว
อ่าเนี่ยคุณใช้กระบวนการนี้ครับ ให้เลือกจัดตกแต่งห้องมาหนึ่ง ห้องโดยใช้สี่กระบวนการเริ่มจากวิเคราะห์งานก่อน นะครับเริ่มจากวิเคราะห์งานก่อน จากนั้นพอวิเคราะห์เสร็จว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างมาวางแผน ว่าจะทำงานอย่างไร ไล่ลำดับข้อนะขั้นวางแผนนะไล่เป็นข้อเลยข้อหนึ่งทำอะไรข้อสองทำอะไรข้อสามทำอะไรข้อสี่ทำอะไรข้อห้าทำอะไรจนถึงสุดท้ายทำอะไร ส่วนข้อที่สาม ปฏิบัติตามข้อที่สองตามลำดับ จากนั้นข้อที่สี่ เราต้องบอกว่าประเมินตามข้อที่เราลำดับงานมานั่นแหละ เช่นเราบอกว่าขัดพื้น พื้นสะอาดไหม อ่าจัดวางของตกแต่งเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามไหม ปลอดภัยไหม อ่ามีใครมีใครคิดว่าหรือมีคำถามเกี่ยวกับงานชิ้นนี้ไหม ว่าเอ๊ะยังสงสัยประเด็นนี้อยู่ถามได้เลยตอนนี้ มีไหม มีไหมครับ อ่าอาจจะเป็นห้อง ห้องนอน อ่าห้องรับแขก ห้องน้ำ หรือห้องครัวก็ได้ นะครับ โอเคถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วนะครับก็เวลาที่เหลือก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลย นะครับหากสงสัยประเด็นไหนก็สามารถที่จะถามครูได้ส่วนกลุ่ม B ที่เรียนออนไลน์นะครับสามารถทักมาถามในในไลน์กลุ่มของห้องได้นะครับสำหรับวันนี้คงจะ สิ้นสุดการบันทึกคลิปการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ